ครับ
ค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าพบกันแน่นอนค่ะกับน้อง
ครับ
Gingเหมือนแพรนะคะ กับซิงเกิลล่าสุด ฉันผิด ฉันผิดที่คิดว่าเรารักกันนะคะ สดๆที่นี่หลังโฆษณาค่ะ
Gingเหมือนแพรกับซิงเกิลล่าสุดเพลง ฉันผิดที่คิดว่าเรารักกัน
เธอไม่ผิดหรอก ที่บอกว่าทนไม่ไหว เธอไม่ผิดนะ ที่คิดว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอไม่ผิดจริงๆถ้าเธอจะทิ้งฉันไป ไม่ผิดอะไรไม่มีใครว่าอย่าห่วงกัน ฉันไม่กล้าโกรธไม่กล้าโทษเธอสักนิดถ้าจะมีคนผิดฉันคิดว่าน่าจะเป็นฉัน ฉันผิดที่เข้าใจผิดผิดที่คิดว่าเรารักกันคิดว่าเธอนิสัยเหมือนฉันอะไรก็ยอมกันไป ฉันผิดที่รักคนผิดผิดที่คิดว่าเธอจะรักฉันได้ฉันคงมองโลกดีเกินไปก็ลืมระวังนิสัยหัวใจของเธอ เดี๋ยวก็คงดี ที่เจ็บก็คงจะหาย เดี๋ยวก็หยุดแล้วจะเสียน้ำตาทำไมมากมาย เดี๋ยวฉันก็คงชิน กับการไม่เหลืออะไร แค่ไม่มีใครคงทำใจได้ในสักวัน ฉันไม่กล้าโกรธไม่กล้าโทษเธอสักนิดถ้าจะมีคนผิดฉันคิดว่าน่าจะเป็นฉัน ฉันผิดที่เข้าใจผิดผิดที่คิดว่าเรารักกันคิดว่าเธอนิสัยเหมือนฉันอะไรก็ยอมกันไป ฉันผิดที่รักคนผิดผิดที่คิดว่าเธอจะรักฉันได้ฉันคงมองโลกดีเกินไปก็ลืมระวังนิสัยหัวใจของเธอ Oh. ฉันผิดที่เข้าใจผิด ผิดที่คิดว่าเรารักกัน คิดว่าเธอนิสัยเหมือนฉัน อะไรก็ยอมกันไป ฉันผิดที่รักคนผิด ผิดที่คิดว่าเธอจะรักฉันได้ ฉันคงมองโลกดีเกินไป ก็ลืมระวังนิสัยหัวใจของเธอ ก็ลืมระวังนิสัย หัวใจของเธอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยนะครับ
ขอต้อนรับน้องกิ่งเหมือนแพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หอบแฟนคลับมาอีกด้วยนะขอเสียงแฟนคลับที่มาเชียร์น้องกิ่งหน่อยแล้ว อ่า
นะคะเรียกได้ว่ามากี่ครั้งแฟนคลับก็ยังหนาแน่นเหมือนเคยนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
น้องกิ่งมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากอัลบั้มเอ่อ
อืม
A Little Bit
A little big thing
เอ่อต้องให้
อ๋อ
นี่
ต้องให้พี่มา
ต้องให้พี่มาร์ทออกเสียงนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็
ครับ
ค่ะซิงเกิลนี้มีชื่อว่า
เป็น
ครับ
ฉันผิดที่คิดว่าเรารักกันนะคะ ก็เป็นซิงเกิลที่สี่
อืม
เธอ
อ่า
ค่ะ
ไม่ผิดหรอก
นะครับแต่ได้ข่าวว่าซิงเกิลเพลงนี้เนี่ยนะครับ การทำงาน
ที่บอกว่าทนไม่ไหว
ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเนี่ยนะฮะถ่ายทำออกมาเป็นรูปแบบของหนังสั้น
เธอไม่ผิดนะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ถามเลยว่าทำไมต้องเป็นหนังสั้นด้วยครับ
ที่คิดว่าเราเข้ากันไม่ได้
ก็คืออย่างก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะกิ่งจะ
ครับ
เธอไม่ผิดจริง
ไม่ค่อยมีโอกาสได้แสดง เอ็ม วี ของตัวเองเองนะ
ค่ะ
ครับผม
คะแล้วก็ทีนี้เนี่ย
ๆฉันไป
พอครั้งนี้เนี่ยเราอยากจะมีอะไรแปลกใหม่อยู่เสมอสำหรับอัลบั้มเดี่ยวของกิ่งนะคะแล้วก็เลยเลือกที่จะให้ซิงเกิลที่สี่เนี่ยกิ่งได้เล่น
อะไร ไม่มีใครว่าอย่าห่วงกัน
เอ็ม วี เอง คือ เอ็มวี
อืม
เนี่ยจะมีสองแบบนะคะ เป็นหนังสั้นด้วย แล้วก็เป็นตัวเอ็ม
ครับ
วี ด้วยนะคะ แล้วก็เลย การที่กิ่งจะได้แสดงเองเป็นครั้งแรกเนี่ยพี่ๆเขาก็เลยลงความเห็นว่าอยากจะให้กิ่งได้แบบ
เพิ่งไปออดิชั่น
ทำอะไรที่มันแปลกใหม่ โดยการที่
อืม
อืม
ได้แบบ acting ไปเต็มๆเลยกับการเล่นหนังสั้นเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจะยาวถึง
ว้าว
สิบเอ็ด นาทีเลยด้วย
ใช่ cover นะ
โอ้
เออเพราะ
ย
งานนี้ไม่ใช่แค่น้องกิ่งได้แสดงความสามารถยังได้
ดี เออก็ว่าคุ้นๆ
ถือได้ว่าได้ทีมงานที่มากความสามารถมาร่วมงานด้วยทั้งนั้นเลย
ฟังเพลงเพราะกว่า original อีก
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็โชคดีมากๆค่ะ ที่ได้พี่เต๋อนวพลนะคะ เป็น
คือ
ผู้กำกับหนังสั้นที่ได้รับรางวัล
ก็เราฟังดูเราก็
หลากหลายรางวัลเลย แล้วก็ทำเรื่องเมทาวีอะค่ะ
กิ่งไม่น่าจะชอบ
ที่เป็นบันทึกกรรมนะคะแล้วก็
เราก็ไม่ค่อย
ครับ
เขียนบทให้กับเรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอ แล้วก็ Top Secret วัยรุ่นพันล้านด้วย
อืม งั้นถามเลยนะครับทำงานกับคุณเต๋อเนี่ยนะครับดุหรือเปล่า แล้วเขามีรูปแบบในการทำงานยังไงครับอืม
เออ กลัวไหมเพราะว่าน้องกิ่งจริงๆแล้วก็เอ่อถนัดในเรื่องของการร้องเพลงมากกว่า acting พี่เขามีดุหรือ
ทนไม่ไหว
ใช่
ว่ามีการติวเข้มยังไงบ้าง
เธอ
ครับ
ก็ติวเข้มมากๆค่ะ พี่เต๋อจริงๆไม่ดุเลยนะคะ
ที่คิดว่าเราเข้า
ใจดีแล้วก็
ครับ
ไม่ได้
เหมือนคอยบอกคอยสอนแนะนำกิ่งตลอด
เธอไม่ผิดจริง
อย่างเช่นก่อนที่จะไปถ่ายทำจริงๆเนี่ยก็นัดมาเวิร์กช็อปก่อน สองวันนะคะเพื่อที่จะแบบมาซ้อมดูซ้อมบทอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เต๋อก็บอกว่าให้กิ่งคิดว่ามันไม่ใช่เป็นการแสดงให้กิ่งแบบเล่นเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบทั้งการพูดอะไรทั้งหมดก็คือเป็นภาษาของกิ่งเองเลย
อืม ครับแต่เห็นที่ถ่ายเมื่อกี้มี outdoor ออกมาเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
มีฉากที่ออกไปกลางแจ้งก็คือต้องทำงานแข่งกับเวลา
อืม
ได้ข่าวว่ามันแข่งมากจนกระทั่งคุณต้องรีบเปลี่ยนชุดอะไรยังไงไหนลองเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิครับ
อ๋อ ก็คือการถ่ายทำเนี่ยนะคะ เราจะถ่ายเป็นแบบว่า long shot นะคะคือจะไม่มีการ
ครับ
cut ไม่มีการตัดต่อเลยนะคะ
ไม่มีการคัดเลยอืม
แล้วก็เราจะต้องทั้งกิ่งแล้วก็ตัวพี่พระเอกเนี่ยจะต้องจำบททุกอย่างให้ได้ทั้งหมด แล้วก็พอไปถึงตรงนี้จุด mark ตรงนี้เราต้องพูดแบบนี้
ครับ
mark ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยจะถ่ายทำประมาณสักของตัวหนังสั้นเนี่ยเกือบเกือบสิบรอบ
ครับ
เพื่อที่จะมาเลือก
คือรันยาวทีเดียว
ใช่ค่ะ มาเลือกรอบที่ดีที่สุด ส่วน เอ็ม วี เนี่ยก็เกือบเกือบยี่สิบได้อะค่ะ
โอ
เพราะว่าจะมีอุปสรรคตรงที่แบบมีเงาของตากล้อง
้
มีกิ่งเปลี่ยนเสื้อไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องแบบถ่ายใหม่
อ๋อ
ด้วยความที่คิวมันเยอะมากนะคะต้องมีการซ้อมก่อนแล้วก็ถ่ายไว้เยอะมากๆถือได้ว่าเป็นการทำงานที่อาจจะทำให้น้องกิ่งพัฒนาในเรื่องของ
อือฮึ ครับ
acting ได้ไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะ
ใช่
ขอบคุณ
คะ
อืมนะครับ
ค่ะ
แต่ในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยต้องบอกว่าเสียงดีอยู่แล้วไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็เพราะหมดทุกเพลง
อืม
ขอบคุณครับ
นะคะ เอ็ม วี นี้หลายๆคนได้ดูกันหรือยัง
ก็เอ่อ เอ็ม วี นะคะ ตัวของ เอ็ม วี เนี่ยจะได้ดูวันนี้วันแรก
อืม
ว้าวดีจังเลยครับ
สำหรับใครที่ตอนนี้อยากดูนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยใน YouTube ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น
ครับ
ของ จี เอ็ม เอ็ม นะคะ YouTube ของ จี เอ็ม เอ็ม ส่วนในรายการเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทยอยเปิดให้ได้ดูกันในวันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ
ก็จะดูกันเต็มที่เลยสิบเอ็ดนาทีด้วยกัน
ใช่หนังสั้น สิบเอ็ด นาทีแล้วก็
ครับ
เอ็ม วี ปกติค่ะ
ก็ตามความยาวของเพลงใช่ไหมคะ
สองแบบ อืม
ครับผมเอาละครับแล้วจะสามารถดาวน์โหลดได้อย่างไรครับผม
ก็ดาวน์โหลดเพลงของกิ่งนะคะ ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสี่หกนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยทั้ง เอ็ม วี แล้วก็หนังสั้นนะคะ มีสองแบบก็จะเป็นมุมมองของความรักที่แบบจบลงไปแล้วก็เหมือนกับแบบเราเนี่ยก็ไม่รู้จะมองว่าความรักนี้มันจบลงไปเป็นเพราะใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเราเองที่ผิดไปที่คิดว่าเรารักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดาวน์โหลดเพลงกันได้นะคะย้ำอีกทีค่ะดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสี่หกนะคะดาวน์โหลดของจริงนะ
อืมครับผม
ใช่แล้ว
อืม
นะ
ค่ะ
นะครับ
คะนี่กับอัลบั้มนี้เลยค่ะยังไม่บอกชื่ออัลบั้มอ๋อ
A little big thing อ่า
ต้องรีบฟังต้องรีบฟัง
แต่คราวนี้ที่อยู่ในมือผมมันไม่ big thing แล้วนี่มันสามารถสัมผัสได้จริงๆนะครับเป็นเสื้อนั่นเองวันนี้มีคำถามในการแจกเสื้อด้วยคำถามถามว่าอะไรดีครับ
อ่า คำถามถามว่าเพลงเอ่อฉันผิดที่คิดว่าเรารักกันนะคะอยู่ในอัลบั้มที่ชื่อว่าอะไรโอ้โห
ครับ ง่ายมาก
เสื้อก็มีบอกไปหลายรอบแล้วด้วยนะคะข้อหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ
A little big thing นะคะข้อสองค่ะ A little something นั่นเองค่ะ
อ่า
อืม
อาจจะออกเสียงไม่ค่อยชัดเท่ามาร์ชเท่าไหร่นะคะ
นะครับ
ก็ร่วมสนุกกันได้นะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
ร่วมสนุกกันได้นะครับ
คะ
ค่ะส่งมานะคะที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ ค่ะทายถูกก็รับเสื้อไปเลย
แต่ถ้าเกิดไม่มีคนตอบถูกผมจะเอาเองนะ
ชอบ
ใช่ครับเสื้อสวยมากเลยนะครับ
อันนี้เป็นเสื้อพิเศษสำหรับในคลับในแฟนคลับอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
หัวใจ
ไม่มีขายที่ไหนนะจ๊
ของเธอ
อ่านะครับส่งคำตอบมาได้นะครับ
ะ
สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ นะครับใครรู้คำตอบก็รีบส่งเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณ
ค่ะ
หัวใจ
น้องกิ่งมากๆนะคะที่มา
ของเธอ
ครับ
ร่วมพูดคุยกันรวมถึงมีเพลงเพราะๆมาฝากกันด้วย
ครับ
มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเมื่อไหร่ก็อย่าลืมนะคะนำมาฝากเราเช่นเคยนะคะขอบคุณน้องกิ่งมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค
ผม
ะ
่ะ
เอาละครับในวันนี้นะครับก็หมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้วนะครับมาร์ชน้องกิ่งแล้วก็แอนตี้แล้วก็รายการ Entertainment Update ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันผิดที่เข้าใจผิด ผิดที่คิดว่าเรารักกัน คิดว่าเธอนิสัยเหมือนฉัน อะไรก็ยอมกันไป ฉันผิดที่รักคนผิด ผิดที่คิดว่าเธอจะรักฉันได้ ฉันคงมองโลกดีเกินไป ก็ลืมระวังนิ